เจ้าท่าตราดเรือประมงเรือโดยสารระวังประสบภัยเหตุคลื่นทะเลแรงกองเรือภาคที่ 1พร้อมเข้าช่วยเหลือ ด้านสภาวะอากาศของตราดสัปดาห์นี้ยังมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงปภ.ตราดเตรียมพร้อมรับน้ำท่วม สรุปการรับสมัครนายกและสมาชิก 5 องค์การบริหารส่วนตำบลพบนายกไม่มีคู่แข่งขณะที่สมาชิกสมัคร 166 คน และสัมภาษณ์พิเศษนางธนพรดีหลายพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลตราดกับการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทิมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039 542 355-6
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันอังคารที่ 11 เดือนกันยายน ปี 2555 กับผมธงชัยมีทัพทีมครับข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่เจ้าท่าตราดนะครับพร้อมกับกองเรือภาคที่1นะครับออกมาเตือนเรือประมงเรือโดยสารแล้วก็เรือนำเที่ยวนะครับให้ระมัดระวังคลื่นลมแรงในขณะนี้รวมถึงเราไปติดตามรายละเอียดของข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ นายประสงค์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคตราดเปิดเผยว่าในรอบสัปดาห์นี้คลื่นลมในทะเลด้านจังหวัดตราดมีความรุนแรงเนื่องจากมีฝนตกหนักมีลมแรงทำให้คลื่นในทะเลนอกชายฝั่งมีกำลังแรงขึ้นดังนั้นเรือประมงขนาดเล็กเรือโดยสารหรือเรือท่องเที่ยวควรจะงดการออกจากฝั่งเนื่องจากอาจจะมีปัญหาหรือประสบภัยทางน้ำได้เหมือนที่เคยเกิดกับเรือสปีดโบ๊ทจากเกาะหมากที่เดินทางมายังอำเภอแหลมงอบและจมลงทำให้นักท่องเที่ยว 26 คนต้องลอยคอยอยู่ในทะเลเป็นเวลานานกว่าจะสามารถช่วยเหลือขึ้นจากทะเลมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งทางเจ้าท่าตราดได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบการขึ้นเรือโดยสารในท่าเรือสำคัญสำคัญไว้แล้ว ขณะที่นาวาเอกก้องเกียรติทองอารามผู้บังคับการกองเรือภาคที่ 1 ได้กล่าวว่าทางทัพเรือภาคที่ 1 ที่มีเรือหลวงหลายลำได้ดูแลอาณาเขตทางทะเลทางด้านอ่าวไทยฝั่งตะวันออกมีความพร้อมในการช่วยเหลือเรือประมงที่ประสบภัยหรือเรือนักท่องเที่ยวซึ่งทัพเรือภาคที่ 1 มีเครือข่ายวิทยุสื่อสารที่สามารถแจ้งเหตุให้กับเรือหลวงที่อยู่ใกล้ที่สุดเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์นอกจากนี้กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือก็ได้รายงานสถานการณ์ทางสภาวะอากาศให้ทางกองทัพเรือเพื่อแจ้งให้ชาวเรือได้ระมัดระวังในเรื่องการออกทะเลอยู่แล้ว ด้านสภาวะอากาศของจังหวัดตราดในสัปดาห์นี้กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่ายังมีฝนตกหนักคลื่นลมแรงโดยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดบอกว่าให้ประชาชนระวังน้ำท่วมฉับพลันกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงเทคโนโลยีและสารสนเทศได้คาดหมายภูมิประเทศในช่วง 7 วันข้างหน้าตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2555 ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกและจังหวัดตราดในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 กันยายนนี้มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจายร้อยละ 30-40 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขึ้นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนช่วงวันที่ 13-16 กันยายนนี้มีฝนฟ้าคะนองกระจายถึงเกือบทั่วไปร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขณะที่นายธนพรมดวงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในรอบสัปดาห์นี้จังหวัดตราดยังมีฝนฟ้าคะนองอยู่และในบางอำเภอจะมีฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเกาะช้างและอำเภอเกาะกูด กกต.ตราดนะครับสรุปผลการรับสมัครนายกอบต.และสมาชิกอบต.ปรากฏว่านะครับในพื้นที่อำเภอเขาสมิงตำแหน่งนายกไม่มีผู้สมัครแข่งครับส่วนสมาชิกทั้งหมดนะครับที่สมัคร 5 แห่งมีจำนวน 166 คนครับ ภายหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิง องค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลปานิดในอำเภอเขาสมิง และองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยในอำเภอบ่อไร่ และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่ ได้ประกาศรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบล3แห่งในอำเภอเขาสมิง พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนในอีก2อำเภอรับเฉพาะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้น ซึ่งรับสมัครระหว่างวันที่ 3-7 กันยายน 2555 ที่ผ่านมาและคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดได้สรุปผลการรับสมัครในแต่ละพื้นที่เรียบร้อยแล้วคือการรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในอำเภอเขาสมิงพบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงมีนายปราโมทดุละลำพะอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมัครเพียงคนเดียวส่วนระดับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลใน9เขตมีผู้สมัครจำนวน37คนและทุกหมู่บ้านมีผู้สมัคร 4-5 คน องค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งมีนายอภินันท์สว่างไสวอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมัครเพียงคนเดียวเช่นกันโดยมีสมาชิกสมัครรวมกัน34คนจาก10เขตเลือกตั้งและองค์การบริหารส่วนตำบลประณีตมีนายสังคมนินชวีอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมัครเพียงคนเดียวเช่นกันส่วนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีผู้สมัครรวม33คนทั้งหมดมี10เขตเลือกตั้งและทุกหมู่บ้านมีผู้สมัครตั้งแต่ 3-5 คน ที่อำเภอบ่อไร่มีการรับสมัครเฉพาะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยมีผู้สมัครรวม 26 คนใน 7 เขตเลือกตั้งและทุกหมู่บ้านมีผู้สมัคร 3-5 คนเช่นกันขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ในอำเภอคลองใหญ่มีผู้สมัครเป็น 2 ทีมระหว่างทีมเจริญพัฒนาของอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่คนเก่าและทีมรวมใจพัฒนาของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนปัจจุบันและมีผู้สมัครอิสระอีกจำนวนหนึ่งซึ่งใน9เขตเลือกตั้งมีผู้สมัครทั้งสิ้น36คนรวมมีผู้สมัครเฉพาะสมาชิกทั้ง5แห่งมีจำนวน166คนโดยการเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่7ตุลาคม 2555 นี้ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษนางธนพรดีหลายพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลตราดกับการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรครับ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เอาใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355-6
จังหวัดตราด ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดตราด และหอการค้าจังหวัดตราด ขอเชิญเที่ยวงาน การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสีสันตะวันออกเฟสติวัลระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กันยายน 2555 ณ บริเวณ 3 แยกหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดตราด ช็อป ชม ชิม สินค้าโอท็อป อาทิเช่นสินค้าประเภทอาหาร เครื่องแต่งกาย ของใช้ต่างๆ และสินค้าโอท็อปจากจังหวัดตราด รวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น
ช่วงนี้เราไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษนางธนพรดีหลายพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลตราดกับการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรครับ จากการที่สถิติการใช้ถุงยางอนามัยเพิ่มขึ้นในหมู่วัยรุ่นนั่นแสดงให้เห็นถึงการหันมาให้ความสนใจกับการป้องกันเมื่อมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นในกลุ่มวัยรุ่นซึ่งทำให้ปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนหมดไปซึ่งผู้ที่ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ดีที่สุดคือนางธนพรดีหลายพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลตราดที่ได้ร่วมจัดนิทรรศการในงานวันเยาวชนที่จัดขึ้นที่วัดหนองเสม็ดมีสาระสำคัญที่น่าสนใจดังนี้
พฤติกรรมของ อันนี้ล่ะคะ ก็คือว่าแนวโน้มในการที่เขาเข้าถึงการคุมกำเนิดมากขึ้นนะคะแต่ว่าเราจะต้องคำนึงถึงคือวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็ทักษะที่เขาใช้ได้จริงฮะที่เรายังเป็นปัญหาอยู่เนี่ยก็คือว่าเขารู้ค่ะว่าต้องคุมกำเนิด แต่เอาใช้จริง ยังไม่ทำยังทำไม่ประสบความสำเร็จนะถึงมีการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เขา ไม่ได้เตรียมพร้อมนะคะแต่จริงๆอันนี้เป็นปลายเหตุนะคะปัญหาหลักก็คืออยู่ที่ครอบครัวค่ะแล้วก็จะต้องมีความรักความผูกพันแล้วก็ ทุกคนบุคคลในครอบครัวต้องเข้าใจวัยรุ่นนะคะให้เขาปรึกษาได้เนาะแล้วก็ไว้วางใจพูดคุยกันทุกวันกอดลูกทุกวันอย่างเงี้ยจะเป็นการป้องกันที่ดีกว่า แต่ในเรื่องแนวโน้มของอันนี้ก็ดีขึ้นค่ะ มันคิดได้สองแง่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ กับผู้ปกครองกับคนในชุมชนกับผู้นำชุมชนหรือว่าหมู่บ้านของเรานะคะก็มีสองแง่คือในแง่คือปัจจุบันเนี่ยโลกเปลี่ยนไป สื่อก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็แนวคิดจากการทำวิจัยคุณภาพ เด็กวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ของโรงพยาบาลตราดนะคะก็เราก็จะทราบว่าแนวคิดของเด็กๆเนี่ยเปลี่ยนไปเขาก็จะคิดว่าการมีแฟนการมีคู่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เพราะนั้น สถิติมีเยอะค่ะแต่ว่าเราคงจะห้ามยากแล้วก็มีสื่อมีอะไรมากด้วยนะคะเพราะนั้น มันน่าจะเป็นการดีที่ว่าเราจะสอนเขาในเรื่องการป้องกันการคุมกำเนิดโดยเฉพาะถุงยางอนามัยแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรา วัยรุ่นก็มีแนวโน้มที่ใช้ถุงยางอนามัยดีมากขึ้นนะคะซึ่งป้องกันได้3อย่างนะคะคือไม่ตั้งครรภ์คือติดลูกนะคะแล้วก็ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ มันมีติดเซ็กด้วยนะคะมันมีการล่าแต้มด้วยนะคะก็แต่อันนี้มีจำนวนน้อยไม่ได้มีเยอะค่ะ ก็ น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วก็ทางโรงพยาบาลของเราก็เปิดตั้งรับคือวัยรุ่นน่ะไม่ใช่ตัวปัญหาเขาเป็นคนที่เผชิญปัญหาแต่ผู้ใหญ่กับ ทุกภาคส่วนจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรนะคะก็อันนี้ตั้งรับเพื่อทำการช่วยเหลือแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาแล้วแต่จริงๆการแก้ไขปัญหาต้องเป็นเชิงรุกซึ่งอยากจะให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านทุกตำบลซึ่งมีการเฝ้าระวังการตั้งครรภ์ไม่พร้อมค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเอง ให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ 5x7 นิ้ว ฟรีทันที 1 ใบ โทรจองคิววันนี้ที่ 039 521 277
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงครับ คณะพ่อค้าแม่ค้าจากตลาดนัดนำอาหารกลางวันและไอศครีมนะครับเลี้ยงเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านไมลูดครับ ที่โรงเรียนบ้านไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายธวัฒน์แพทย์ประเสริฐผู้รับเหมาการจัดตลาดนัดในพื้นที่จังหวัดตราดพร้อมด้วยพ่อค้าแม่ค้า 30-40 คนนำอาหารกลางวันขนมและสิ่งของมามอบให้กับนักเรียนนายธวัฒน์กล่าวว่าเป็นประจำทุกปีเมื่อครบรอบวันเกิดก็จะนำอาหารขนมหวานไปเลี้ยงเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทโดยร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดที่ตนเองดูแลอยู่ในครั้งนี้ตนได้นำข้าวมันไก่ไอศครีมมาเลี้ยงเด็กนักเรียนซึ่งในแต่ละปีก็จะมีจำนวนพ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมมือร่วมกิจกรรมนี้เพิ่มขึ้นซึ่งต่อไปอาจจะพัฒนาเป็นกองทุนในรูปแบบของการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาและนำไปมอบให้กับโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญซึ่งคงต้องปรึกษากันในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าว่ารูปแบบในปีต่อไปจะทำอย่างไร
ผมธวัชชัยนะครับธวัชชัยแพทย์ประเสริฐนะครับคนจัดตลาดนัดนะฮะของจังหวัดตราดเราเองนะครับผม ก็ที่ วัตถุประสงค์ของผมที่ในตอนนี้คือปกติก็คือวันเกิดของผม ผมทำทุกปีนะครับคือเรามาจัดเลี้ยงของเด็กนักเรียนนะครับ รวบรวมของพวกคณะ ตลาดนัดนะครับแล้วก็ มาจัดประกอบเลี้ยงเด็กนักเรียนอาหารกลางวันนะครับแล้วเราจะย้ายกันไปทุกปีย้ายกันไปทุกโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนที่ออกกันดารหน่อยนะครับ นะแล้วก็จะมีอาหารการกินในมากมายเลยนะครับผมนะ ครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มี ทุนการศึกษาของเด็กนะครับทุนการศึกษาของเด็กซึ่งปีนี้ก็ ตัวละ500 บาทก็ได้อยู่21ทุนนะครับนะทีนี้เรามาจัดเลี้ยงที่โรงเรียนไม้รูด นะครับ ก็เราจะทำอย่างนี้ต่อไปทุกๆปีนะครับผมจะทำแบบนี้ต่อไปทุกๆปีโดยที่ ได้รับแรงสนับสนุนนะครับนะจากพวกพ่อค้าแม่ค้าผู้ใจบุญกันทั้งหลายนะครับที่อยู่ในจังหวัดตราดเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มขึ้นไปทุกปีเพิ่มจากนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอนาคตจะทำเป็นผ้าป่า ซึ่งจะมีเงินพอสมควรนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะดูว่าโรงเรียนไหนเหมาะสม ซึ่งว่าขาดแคลนอะไรจริงๆนะครับเดี๋ยวปีหน้าจะทำเป็นผ้าป่าใหญ่นะครับมากันประมาณสัก 30-40 เจ้าได้ครับผมนะวันนี้มากันร่วมกันนะครับประมาณ40 เจ้า นะครับที่เขารู้ๆกันนะครับแต่วันนี้มันเป็นวันติดภารกิจฝนตกเยอะด้วยนะครับผมเลยมากันน้อยหน่อยซึ่งปกติจะมากกว่านี้อีกนะครับนะ
ชาวประมงอวนลอยปลาทูนะครับก็เผยว่าผลผลิตปลาทูลดลงผลกระทบจากเรืออวนลากคู่เข้ามาทำประมงในเขตช่องช้างครับ นายสุภาพยิสารคุณชาวประมงอวนลอยปลาทูตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดเปิดเผยว่าปัจจุบันชาวประมงที่ประกอบอาชีพอวนลอยปลาทูประสบปัญหาจับปลาทูในช่องช้างหรือบริเวณฝั่งแหลมงอบกับเกาะช้างได้น้อยลงเนื่องจากปัจจุบันมีกลุ่มผู้ประกอบการประมงที่ใช้เรืออวนลากคู่เข้ามาทำประมงในช่องช้างซึ่งอยู่ในเขต 3,000 เมตรโดยในแต่ละครั้งจะจับปลาทูได้ทีละมากๆจึงทำให้ชาวประมงอวนลอยได้รับผลกระทบจับผลผลิตได้น้อยลงในแต่ละวันสามารถจับปลาทูได้เฉลี่ย 30-40 กิโลกรัมโดยมากที่สุดสามารถจับปลาทูได้ประมาณ 100 กิโลกรัมโดยปลาทูที่จับได้สามารถจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ 25-30 บาทนอกจากนี้ชาวประมงอวนลอยปลาทูไม่สามารถออกทำประมงได้ในบางช่วงโดยเฉพาะในช่วงที่คลื่นลมแรงประกอบกับปัจจุบันราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมีแนวโน้มสูงขึ้นจึงทำให้ชาวประมงอวนลอยปลาทูได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพจากปัจจัยที่ผ่านมาจึงอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือโดยเฉพาะการป้องกันปัญหาเรืออวนลากคู่ที่ลักลอบเข้าทำประมงในเขตช่องช้าง
นะลมจัด มันไม่ได้ทุกวันนะบางทีวันบางวันก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ผมได้100 กว่าโลครับนะ
ปกติอะครับ
ปกติก็กลางสองกาอะไรอย่างงี้ครับ บางวันก็น้อยบางวันก็มาก ไม่ใช่ได้มาทุกวันงั้นนะ ถ้ามีแล้วลากคูมาลากก็หมด ลอยไม่ได้นะลากคูมาลากก็หลักเกียงเลย มันมีลากคูมาลากในอ่าวอ่ะ ลากคูมาลากในถังหินก้องเนี่ย ในหล่องช่างเนี่ย แบบว่าเขาปล่อยให้หลักคูเขามาลากได้เงี้ยนะปลาก็หมด เนี่ยมันรั่วได้เงี้ยมาลากทีเดียวเกี่ยงแล้วคืนเดียวก็เกี่ยงแล้วกัน ที่คืนยายนั่นก็ต้องกลับบ้านเลี้ยวกลับ ที่ออกไปเสียน้ำมันเปล่าเลี้ยวกลับเลยไม่ได้อะไรงั้นนะ แบบกับครูได้ยังพอ ก็ห้ามไม่ได้อะ
หากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพคลื่นลมแรงในพื้นที่ของจังหวัดตราดล่าสุดนะครับเจ้าท่าตราดและทัพเรือภาคที่ 1 ได้ออกมาเตือนพี่น้องชาวประมงรวมไปถึงเรือนำเที่ยวต่างๆนะครับให้เพิ่มความระมัดระวังคลื่นลมแรงในขณะนี้วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ Facebook ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ